ก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคนดูทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา เล่นในโซนฟรีสไตล์เนาะไปแอคท่ากันนะครับ กดผิดครับขออภัย ท่าที่ผมจะเอาไปนะครับก็จะมี ท่าตามนี้เลยนะครับ มันอาจจะไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมก็จะไป เดี๋ยวผมก็จะไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวเราก็จะไปรับชมคลิปกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปกัน โหมาถึงไม่เจอแรงแกนเลยนะครับสักคน มีทั้งหมดในห้องนี้มีทั้งหมดสิบสามคนนะครับ ถ้าถ้ารวมผมไปด้วยก็เป็นสิบสี่นะครับ ก็โอเคนะครับเราไปห้องต่อไปกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม เออผมขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ลืมแอคท่าท่านผู้ชม ก็เดี๋ยว ตอนที่สองกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ตามหาแรงเดี๋ยวผมจะตามหาแรงแกนกัน แล้วก็เต้นแอคท่าด้วยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ตอนห้องนี้มีทั้งหมดแปดคนนะครับท่านผู้ชม เหลือกันทั้งหมดแค่แปดคนนะครับ ตอนนี้เหลือเจ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยนะครับ ไปกันในห้องต่อไปกันเลย ห้องที่สามนะครับ เอาอีกสักทีนะครับสักสองที สามทีไป ห้องนี้มีทั้งหมดสิบสามคนนะครับ ตอนนี้เหลือสิบ สิบ สิบสองคนแล้วครับท่านผู้ชม ก็ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ต่อ อี พี หน้าๆนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะทำอะไรก็ ตอนนี้ผมขอไปนอนคิดคอนเทนต์กันนะครับท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรเดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ขอคิดก่อนตอนนี้ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม สวัสดีครับวัยรุ่น อ๋อ